ครับผมพี่น้อง สวัสดีทุกท่านครับผมพบกับรุ่งอุบลคนอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับมาเลาะธงครับ เลาะธง บัดสิมาหาเห็ดเพาะครับพี่น้อง บัดสิมาหาเห็ดเพาะ แม่เพิ่นได้ขึ้นเมื่อพ่อแกงครับ ผัดบ่พอแล้วครับเพราะมันมาสวยแล้วครับ ช่วงบ่ายๆค่ำๆนะพี่น้องแดดเริ่มสิอ่อนนะครับ มันผมเห็นแม่ต่อบินบินได้เหงื่ออากาศมานี่แหละครับ นี่ครับ ต่อยามนี้มันหาที่ลอยยากครับแถวบ้านผม คันบ่อาศัยน้องสาเพิ่นไปเอาน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งซอยกันครับพี่น้องสิพอบ่ต่อหั่งนี่ บางก็สิพยายามหาครับ โอ้มาเอาดอกไม้ครับพี่น้อง เอาหนอนดอกไม้ หว่าเก่า บอกหว่าเก่าครับ คุณครับพี่น้องบินตอมอยู่นะครับ นั่นครับพี่น้อง นั่นครับ แม่ต่อครับ เดี๋ยวผมสังเกตการณ์ครับว่าเพิ่นสิเอาเหยื่อไปทางไหนครับ ผมย่างมา ลัดอยู่ซื่อนี่แหละครับ เพิ่นก็บินมาทางนี้ครับผมย้อนแสงให้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ ย้อนแสงให้เด้อพี่น้องเด้อ บินเขาหนีหลายแต่ครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเห็นแล้วครับ หั่งกำลังงามครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหย่อนแสงครับหย่อนแสง กกสะแบงครับกกสะแบงกลางธง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวหย่อนแสงพี่น้องเบิ่งดีๆก่อนครับ โอ้ กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นแล้วบ่ครับ นั่นพี่น้องบินไปพุ่นแล้วครับมัน นี่ครับพี่น้องนี่อยู่ซื้อใหม่นี่ครับนี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นั่นครับมัน ปลายใหม่ผมนี่ครับห้างต่อครับ สังเกตต่อง่ายๆด้วยครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับปลายใหม่ผมนี่ครับนี่ เรียบร้อยครับพี่น้อง แต่ก็อยู่สูงเติบอยู่ครับ เห็นอีกครั้งนะครับผมมันจะมีเวลาหาครับพี่น้อง มันจะมีเวลาหาเนาะครับเนาะ นั่นนะครับงาต่ำๆนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ ของบ่โฟกัสครับพี่น้องแดดแห้ง นี่ครับ ดำๆนี่ครับ โอเคครับพี่น้อง ต้องมีเวลาหาเนาะครับเนาะ เฮ็ดพอบ่พอก็บ่เป็นหยังครับพอหั่งต่อนะครับเดี๋ยวสิหาของมาไม้ไว้ครับ อยู่หน้าเจ้าของครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง วางแน่มือนี่ อยู่หัวหน้าเจ้าของเลยครับนี่ พ่อแม่ต่อบินได้เติบนึกว่าเป็นหั่งเจ้าของเอามาเลี้ยงบ่แม่นครับ ผมเอามาไว้สองหั่งแล้วครับบ่ได้เฮ็ดคลิปนำก็มีโอ้ ห่างหายไปโดนก็ยังคือเก่าครับพี่น้อง ยังสู้ดิ้นรนชีวิตคือเก่าครับ ก็ มีภารกิจหลายอย่างครับตอนนี้ผมก็เฮ็ดงานส่ง ส่งเพิ่นนำครับผมเพิ่นสั่งงานมาเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับพี่น้อง หมาแน่นะครับมื้อนี้ พอต่อถือว่าโชคดีเด้อครับการหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ หั่งใหญ่เติบแต่ซ้ำตะกร้อครับแต่ว่าเฮาก็สิไปหาของมาเฮ็ดเครื่องไม้ไว้ จั่งใดก็ ขึ้นฮอดคิดถึงพี่น้องทุกคนคือเก่าครับผม ว่างๆก็ไปเยี่ยมยามถามข่าวกันคือเก่าครับผม ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปครับผม รุ่งอุบลคนอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ยังคือเก่าครับผมแต่ว่าก็ มีภารกิจหน้าที่เพิ่มเติมหลายอย่างเนาะครับเนาะ ไปครับพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับผม สำหรับมื้อนี้รุ่งอุบลคนอีสานก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ